สิทธัตถะตอนเจ็ดขวบเนี่ย ท่านค้นพบสุข ที่ไหน ค้นได้เจอตั้งแต่เจ็ดขวบวันที่พ่อทำพิธีแรกนาฝัน ท่านนั่งอยู่โคนต้นหว้า พวกนางสนมเลอชมทั้งหลายก็มาดูแลเฝ้าระวัง ท่านบอกพี่หญิงพี่หญิง ไปไหนก็ไปกันเถอะอย่าห่วงน้องเลย เดี๋ยวน้องจะนั่งหาความสุขตรงนี้ ด้วยการกำหนดลมหายใจลึกๆปล่อยลมหายใจออกยาวๆแล้วท่านเกิดสงบสุข ท่านก็เลยนำเรื่อง อานาปานสติ สุขอย่างนี้มาสอนกันเยอะแยะไหนโยมทดลองไหม ทดลองสักสองนาทีนะ ลองเหยียดตัวให้ตรง แล้วดึงลมหายใจเข้าลึกๆปล่อยลมหายใจออกยาวๆพอดึงลมหายใจเข้าก็ว่าสุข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  พอปล่อยลมหายใจออกบอกสบาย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  แต่พอจิตนิ่งดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องถี่ว่าสุขสุขสุขสบายสบายสบายเอาคำเดียวสั้นๆแต่ยาว สุข สบาย สุข สบาย โยม ถ้าก่อนหลับก่อนนอนนะ ดึงลมหายใจเข้าแล้วก็ว่าสุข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 ปล่อยลมหายใจออกบอกสบายสบายแล้วก็สลีปหลับ คืนนั้นเราจะหลับลึกหลับสนิท ตื่นมาสดชื่น นี่ไม่อย่างนั้นใช่ไหม ก่อนนอนก็อินกับละครเหลือเกิน พอนางเอกโดนอิจฉายกขาจะถีบจอซะแล้วเช้าตื่นมามึนตึ๊บ สมองไม่ได้ดีเลยนั้นบางคนคิดว่าสุขสุขอยู่ที่ บนเขาก็ปีนเขากัน บางคนนึกว่าสุขสุขอยู่ในถ้ำไอเด็กสิบสามคนนั้นมุดเข้าไปในนั้นเกือบตาย บางคนนึกว่าสุขอยู่ในเทคผับขับบาร์ น้องพิตตี้พวกเนี้ย ตาย สุขจะตาย บางคนนึกว่าสุขสุขอยู่ในขวดเหล้าแก้วเหล้าในเทคผับขับบาร์มีอยู่ปีหนึ่งปีใหม่ มันไปเที่ยวกันในเทคผับชื่อสันติกาผับ ไฟไหม้ตายเกือบร้อยศพ บาดเจ็บเยอะเลย สุขมีสองอย่างนะสุขกอไก่สะกดกับสุขขอไข่สะกด สุขไม่สุขเกรียมสุขปิ้งสุขเผา วันนี้พวกเราในสุขแบบไหนกัน สาธุ เลือกมาที่นี่กันนะวันนี้นะ อ้าวตอนนี้วันนี้จะ แฉความสุขให้ดูกันชัดๆถ้าใครเจริญบ่มเพาะอบรมสี่อย่าง สุขจะมาเพียบเลย ที่หนึ่ง อบรมบ่มเพาะเจริญกายให้เข้มแข็งแข็งแรงอย่าให้มันเจ็บมันป่วย คนไม่ป่วยเนี่ยถึงไม่สวยไม่รวยแต่ก็มีความสุข สวยรวยแต่ป่วยตลอดโยมว่าแย่ไหมถามโยมผู้หญิงหน่อยผู้ชายล้อหล่อมันมาขอแต่งงานแต่มันขี้โรคจะนอนยังต้องอุ้มมันขึ้นเตียง โยม จะเอาไหม ไม่เอาไม่ไหว เออ พุทธเจ้าถึงบอกว่า ลาภในโลกนี้ไม่มีอะไรดีเท่ากับ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันอโรคยาปรมาลาภา เคยได้ยินแล้วใช่ไหม ถูกหวย แต่ป่วยตลอด ก็แย่ ไม่ป่วยตลอดก็ขึ้นโรงพักตลอด หวยหาย ทุกข์แทบตาย ตอนนี้เราเริ่มต้นที่ว่าทำยังไงกายของเราจะแข็งแรง ถ้าร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใส จิตใจผ่องใสสบายอยู่ในร่างกายที่ แข็งแรง จิตใจมันคงไม่ไปผ่องใสสุขสบายในร่างกายที่นอนติดเตียง จริงไหมเราโยมระวังให้ดีนะ หากินไม่ดีเนี่ยป่วยปีเดียว ป่วยปีเดียว หมดค่าหมอค่ายาเอาเกลี้ยงเลย เราหากินสิบปี เมื่อไม่นานมีเคสหนึ่ง ไปนอนโรงพยาบาลหลายเดือน แล้วก็เสียชีวิต แล้วเอาศพออกไม่ได้ ค้างค่าหมอเตียงโรงพยาบาลยา แปดแสน ญาติไม่มีเงินเขาเลยเอาศพเป็นประกันไว้ก่อน นี่แย่มากๆเอาละสรุปว่าอย่างนี้ ขอให้ฉลาดออกกำลังกาย ตอนนี้คนเนี่ยเขาบอกเป็นโรคอะไรมากที่สุด โรคแขนล็อกนิ้วล็อกมือล็อกเพราะอะไรมันเล่นแต่โทรศัพท์ทั้งวันมือนี่มันกำอย่างเงี้ยอีกมือมันก็กำอย่างเงี้ย ทั้งสองมือกำหมดมันกำโรคกำภัยกำล็อกไว้เนี่ย เพราะฉะนั้นเขาค้นพบ ว่าจะต้องแก้ ถ้าเอาโทรศัพท์เล่นเล่นสักชั่วโมงแล้ววาง เอาแต่นี้เขาบอกว่าออกกำลังเนี่ยส่วนหนึ่งแล้วล่ะ ทานอาหารก็สำคัญ บางคนนี่ทานอาหารไม่เป็นร่างกายก็ทรุดโทรม ไหนถามพวกเราก่อน ข้าวเหนียวไก่ย่าง กับมะละกอกับกล้วย อันไหนควรทานก่อน เพราะตอนนั้นกระเพาะเรานอนพักมาแต่เช้าเนี่ยคล้ายๆก็จอดรถจอดเครื่องดับอยู่แล้วมาถึงก็ ใส่ของเหนียวของแข็ง มันมันไม่ทันลานอินก่อนก็มันต้องให้กินนิ่มๆไปก่อนเครื่องย่อยมันจะได้ไปได้ พอเจอของแข็งของเหนียวมันชักเริ่มมีพลังเหวี่ยงแล้ว ไม่ใช่เจอเหนียวแข็งปึ๊ก น็อกเลย กระเพาะเดินไม่ได้หรือไม่ดี เพราะฉะนั้น ศาสตร์ศิลป์ในการกินเนี่ย ประเทศอะไรก็สนใจเรื่องศาสตร์ศิลป์การกิน มีศาสตร์ในการกินสูงที่สุดในโลก ญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นอายุยืนไหม ร้อยกว่าเยอะมาก เพราะเขามีศาสตร์ศิลป์ในการกิน เขามียี่สิบแปดสิบ ไม่ใช่ให้หวยนะ ยี่สิบแปดสิบ คือถ้าจะกินอาหารร้อยคำอิ่มต้องกินแค่ แปดสิบ เหลืออีกยี่สิบหยุดแล้วทานน้ำหนึ่งแก้ว และก่อนจะทานข้าวต้องดื่มน้ำครึ่งแก้ว กลัวหัวกลัวท้ายกินง่ายถ่ายคล่องสุขภาพดี ใครมันจะมีสุขอยู่ในร่างกับสุขภาพทรุดโทรมได้ เป็นไปไม่ได้ นั้นต้องฉลาดกินด้วย และต้องรู้ว่า บางทีต้องรู้ลึกถึงขนาดว่า ผักบางชนิดมันมีสารอาหารสมุนไพรสูงข้างขึ้นหรือข้างแรม สะเดานี่ก็ห้ามกิน ฤดูไหน ฤดูฝนปวดท้องเก่ง สะเดาต้องกินหน้าหนาว จะสุขภาพดี เนี่ยพวกนี้รู้ไว้มั่งดีไหม รู้ไว้ใช่ว่าต่อหน่อยสิ แม่ เออฟังเทศไม่มีอารมณ์ร่วมได้ไง มันต้องฟังแบบ work หน่อยอ้าว นั้นเรื่องกิน อย่าไปกินพร่ำเพรื่อ มหาเทแกอายุเก้าสิบสองแกยังได้เป็น นายก ต่ออีกสมัยหนึ่ง เขาถามแกว่าทำไมแกรักษาสุขภาพดี แกตอบว่าไง อย่าตะกละ แกตอบคำเดียวอย่าตะกละ อย่ากินมั่ว อย่ากิน ไม่รู้เวลาเวลา อะไรอย่างเงี้ย ต้องรู้จักยับยั้ง อย่ากินพร่ำเพรื่ออย่ากินอร่อยเป็นหลัก คนอีสานนี่เขาบอกโรคพยาธิใบไม้โรคอะไรเยอะแยะ เพราะชอบกินของดิบๆเอาอร่อยเป็นหลักเอาสุขภาพเป็นรอง แย่ไหม มันต้องเอาสุขภาพเป็น เอาความอร่อยเป็น ใช่เดี๋ยวนี้มันจัดเค็มจัดหวานจัด โยมนี่แย่แล้วตอนนี้เขากำลังรณรงค์กัน ช่วยปลูกปิ่นโตให้พระป่วย ไม่ใช่แม่ฉันน่ะ แม่ตายแม่แกชอบกินหวานฉันก็เลยใส่ของหวานให้พระ พระก็เลยเบาหวานขึ้นเลย แม่ แม่ตายแม่ชอบกินของเค็ม ฉันก็ใส่ซะเค็มปึ๊ดเลย ไตพระเสื่อมหมด เดี๋ยวนี้เขากำลังจะเริ่มรณรงค์ทำอาหารพระเนี่ย น้ำพริกผักจิ้มปลาทูปลาอะไรเนี่ยของเราดีอยู่แล้ว อย่าไปทำอะไรมันแพง แต่ไม่มีประโยชน์ทางคุณค่าอาหาร เอ้าแต่นี้ พวกเรานะมันเหลืออีกเรื่องหนึ่ง ออกกำลังกินนอน นอนนี่จะนึกเป็นเรื่องเล่นๆนะ โยมนอนเป็นยัง ถาม ถามแบบนี้มันกลัวมัน มันกวนโมโห เอานอนเป็นเนี่ย ไปดูที่โรงพยาบาลก็จะเขียนว่าศาสตร์ศิลป์ในการนอนให้ฟื้นตัว เคยอ่านไหม สี่ห้าอย่าง หนึ่ง อย่าทะเลาะกับเพื่อนบ้านในคนในบ้านก่อนนอน เพราะนอนแล้วมันจะคิดกูจะเช็คบิลมือให้ได้เช้าพรุ่งนี้ คืนนั้นนอนอึดอัดทั้งคืนใช่ไหม เพราะนั้นอย่าทะเลาะกับผัวกับเมียกับลูกกับหลาน ให้เข้านอนแล้วคิดจะทะเลาะเช้าพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน วันนี้เข้านอนก่อนติดค้างไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน เอาหลับให้ลึกไว้ก่อนพระพุทธเจ้านอนสี่ชั่วโมง แต่ท่านเยี่ยม ท่านทำพุทธกิจได้ทั้งวันไม่ง่วงเหงาเหานอนอ่อนเพลีย เพราะท่านหลับลึกหลับสนิท สอง อย่าดื่มกาแฟเข้มข้น หรืออาหารหนัก ก่อนนอนต้อง ต้องเว้นช่วงสามชั่วโมงนะ ถ้ากินอาหารหนักดื่มกาแฟแล้วเข้านอนเลยเนี่ย มันสวนทางกันเลย ยิ่งดื่มลิโพกระทิงแดงเข้าไปด้วยยิ่ง สวยสองเด้งเลย ตังก็เสีย ยังเสียโอกาสนอนไม่ได้ไม่หลับอีก ปัญญาอ่อนมากเลยนะจะบอกให้ อ้าว อีกเรื่องหนึ่งสำคัญมาก เวลาจะนอนนี่ ต้องนึกถึงแต่เรื่องปัจจุบัน อย่าคิดถึงอดีตอนาคต ขออภัย ถ้าใครเคยมีแฟนสองคน เราจะนอนเนี่ยต้องคิดนอนกับใคร คนอดีตหรือคนปัจจุบัน เออ แล้วยังบ่นลำพึงลำพันไอ้คนอดีตให้ไอ้คนปัจจุบันฟัง เผลอๆมันถีบตกเตียง ทำไม่ดีนะ อย่า ทะเลาะกับใครในบ้านก่อนนอน แล้วก็ อย่ากินน้ำกาแฟ อะไรที่มันสวนทางกับจะหลับจะนอน เนี่ยแล้วก็สุดท้ายนี่แหละ อย่าทำเด็ดขาดเลย ไอ้เรื่องที่ ทำแล้วมันสวนทางกับการนอน เราต้องพยายามอยู่กับปัจจุบัน อดีตมันก็ผ่านไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง จะหลับให้เป็นสุข ต้องอยู่กับปัจจุบัน เห็นไหมอยู่ คนเราเนี่ยเจริญกายไม่เป็นเกิดมาเสียชาติเกิดมัวแต่ป่วยป่วยติดเจ็บ ติดเตียงอยู่เรื่อยเลย เสียมาก แล้วเดี๋ยวนี้ยาแพงไหม ยิ่งโรงพยาบาลเอกชนแพงไหม แล้วไปเข้ากันบ่อยไหม ตอนนี้แน่นเลยอ่ะ เพราะไม่เจริญกาย ไม่รู้จัก ทำให้ชีวิตร่างกายส่วนนี้ ถ้ากายสมบูรณ์ไม่เคยเจ็บเคยป่วยท่านจึงบอกว่ามันเป็นลาภอัน สุขเพราะสมบูรณ์ทางกาย จิตใจเข้มแข็ง จิตใจเนี่ยมันโปร่งใสในร่างกายที่แข็งแรง สุขนี้เป็นสุขข้อแรกที่ควรจะถึงจะได้จะมี ไม่ได้ไปสุขอยู่ที่ไหนเลยสุขเนี่ยมันสุขอยู่ที่นี้แหละ สอง เจริญศีลเจริญธรรม ถ้าคนอยู่ในศีลในธรรมเนี่ยมันต่างกับอยู่ในคุกไหมโยม ต่างกับอยู่ในนรกไหม นรกกับคุกนี่เขามีไว้ให้คนที่ ไร้ศีลธรรม ศีลธรรมตกต่ำสุดขีด ตอนนี้ความไม่เจริญศีลเจริญธรรมเนี่ยทำร้ายร่างกายกันมากขึ้นไหม ฆ่ากันตายมากขึ้นไหม และตอนนี้ความไร้ศีลธรรม ทำให้คนโกงกันบรรลัยวายวอด ลักขโมยคอร์รัปชันทุจริตปีที่แล้วนี่เขาบอกปีแห่งการโกงบ้าระห่ำ วัดเวิร์ดโดนโกงหมด อาตมาก็แม้ ตอนนี้แพ้หลุดลุ่ยไปแล้ว เรื่องคดีโฉนดถุงกล้วยแขก ซื้อตั้งสิบล้านได้โฉนดมาแต่ที่ดินไม่มี เลยเอามาทำถุงกล้วยแขกเย้ยมันเลย เนี่ยโยมพระก็ยังโดนโกง มันไร้ศีลธรรมเหลือเกิน ไม่ไหว เดี๋ยวนี้หากินเป็นหาเวรหากรรมนี่เยอะไหมโยม หลอกหากินต้มกัน แย่มากๆเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีศีลมีธรรม มันจะบอกบ่งชัด วัดกับคุก ถ้าศีลธรรมดีวัดแน่น ถ้าศีลธรรมตกต่ำคลุกคุกล้นเลย ตอนนี้ในคุกล้นเลยนะ จนมีสำนวนว่า วัดกำลังจะล้าง ตารางกำลังจะเจริญ ของงบสร้างเหลือเกิน ไม่รู้มันไปสุขอยู่ในนั้นได้ยังไง เนี่ยไอ้คนเหล่านี้ ไม่รู้ว่าสุขสุขอยู่ที่ไหน สุขอยู่ในธรรมสุขในธรรมไม่เอาไปเอาสุขในคุกในตาราง แล้วต่อไปก็ต้องไปสุขในนรกยังไงสุขไม่สุขเกรียมสุขปิ้งสุขเผาไฟนรก เผาต่อรถมานแย่เลย อ่ะ เนี่ย ยังไงนะ เมื่อก่อนเนี่ยที่วัดตมาเนี่ย ร่างสร้างวัดใหม่ๆมีคนหนุ่มสาวมาคนหนุ่มเนี่ย มาบวชนะห้าสิบหกสิบ ต่อมาลดลงมาลดลงมา จนเหลือสามองค์ ปีนี้ไม่มีเลยสักองค์ มันบวชแบบจิ้มดูดหมด บวชสิบห้าวันบวชเดือนสึกหมดเลย บวชแช่อิ่มอย่างเราไม่มีแล้วเนาะ โอ้ย เนี่ยโยม ความไร้ศีลธรรมทำให้ศาสนา ดับลงดับลง แต่วันนี้แปลกใจนะเนี่ย คน คนอุดรนี่สงสัยเจริญศีลเจริญธรรม เพราะอบรมศีลธรรมมากันแน่น ตั้งแต่เช้ายัน เย็น ศีลธรรมเจริญตั้งแต่เช้ายันค่ำ นำดิ่งในประเทศเลยเนี่ย ไม่มีไปที่ไหนยังไม่เคยเจอแน่นแบบนี้เลย มีแต่เก้าอี้หลงเหลง เดี๋ยวนี้คนถือศีลในวัดนะเสาศาลามากกว่าคนถือศีลนี้ นะ เออ ใครเคยฟังคำสอนหลวงพ่อเขียนกลอนไว้ หลวงพ่อพุทธทาสท่านบอกศีลธรรมไม่กลับมาโลกาภินาศ มนุษยชาติจะเลวร้ายกว่าเดรัจฉาน จะพากันหลงแต่เรื่องกินกามเกียรติแล้วเกียรตินิพพาน ล้วนแต่ดื้อด้านไม่เหนี่ยวรั้งบังคับใจ อาชญากรรมจะกระหน่ำลงในโลกพาเลือดโชกแดงฉานซ่านไหล เพราะบ้ากินบ้ากามซามเกินไป บ้าเกียรติก็พอไม่ได้ให้เมาตน มันอยากครองเมืองครองโลกโยกกันใหญ่ไม่มีใครเมตตาใครให้สับสนขอให้ศีลธรรมรีบกลับมาพาหมู่คนให้ผ่านพ้นวิกฤตการทันเวลา โอ้ โยมช่วยๆกันนะ ช่วยๆกันเอากลับมาหน่อย ถ้าศีลธรรมไม่ระบาดโลกธาตุก็เดือดร้อน นะ โจรผู้ร้ายชุกชุมไปหมดโยม สุข ที่สาม เจริญจิต ตอนนี้จิตมนุษย์เสื่อมต่ำ จิตจ้อยด้อยคุณ จิตถ้าไม่ฝึกถ้าไม่พัฒนาไม่เจริญ วิปัสสนากรรมฐานสวดมนต์ภาวนา จะเกิดอาการ จิตจ้อยใจจ้อยด้อยคุณธรรม คือจะใจน้อยเกิดเรื่องอะไรนิดหน่อยๆอยากลมฟันอยากโดดน้ำตาย อยากจะเบิดสมอง โยม ตอนนี้ คนมัน ตายเพราะฆ่าตัวตายเนี่ย ตกใจตัวเลขไหมโยม ปีหกหนึ่ง สี่พัน สามร้อยศพ ที่ตาย แล้วฆ่าตัวตายกินยาแล้วเขาล้างท้องทันแคะกระสุนออกทันแก้เชือกผูกคอทันห้าหมื่นสี่ร้อยชีวิตรอดมา มันทำไมคิดสั้นกันอย่างนี้ ทำไมมันใจน้อยใจจ้อยด้อยคุณ ถ้าไม่มีจิตตานุภาพจะเกิดอาการใจจ้อยด้อยคุณผู้หญิงคนนั้นอายุสิบแปด ผู้ชายทิ้ง โดดน้ำตาย ก่อนจะโดดน้ำตายยังโง่เสียเงินอีกสามร้อย ไปจ้างวินมอเตอร์ไซค์ถ่ายคลิปตอนโดด แต่มันจะได้ดูไหมนะ มันจะได้ดูร่างมันโดดไหม แม่ ผู้ชาย ไม่ได้ ไม่มันไม่ได้มีคนเดียวโบราณก็ต้องพูดว่าถ้าผู้ชายทิ้งผู้หญิงก็จะบอกผู้ชายไม่ไร้เท่าใบพุทรา หรือก็พูดดีกว่านั้นอีกผู้ชายไม่ใช่เลขคณิตอย่าเอามาคิดในเปลืองสมอง ผู้ชายทิ้งเราไม่ควรจะย้อยมันเย้ยมาเยาะเราให้เราเป็นทุกข์ทำไม เช่นมันบอกขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก เราต้องพูดสวนมันเลยตั้งแต่ขาดเธอฉันก็เพิ่งเจอความสุข เออ อยู่คนเดียว ก็เป็นสุขได้ ใช่ไหม เออ เดี๋ยวนี้เห็นมันแต่งกันหย่าโอ้ตัวเลขหย่าน่าตกใจนะ แสนคู่เนี่ย หย่าสี่สี่หมื่น หย่าเกือบครึ่งหนึ่ง ลูกก็เฟง ไปบ้านแม่เจอพ่อเลี้ยงไปบ้านพ่อเจอแม่เลี้ยง อยู่ไงเดี๋ยวไปติดยาดีกว่า เนี่ย โยม ฝึกจิตไว้บ้าง อย่าให้ใจจ้อยด้อยคุณ หัดทำใจให้มันสงบหัดสวดมนต์ภาวนา โยมสวดมนต์กับสวดมึงสวดกูเนี่ยสวดอันไหนดีกว่ากัน แม่ คนแก่ๆนะ ชอบสวดลูกเขยมึงอย่างนั้น ลูกสะใภ้กูอย่างนี้ <laughs> สวดเสร็จโดนเกลียดทั้งลูกเขยลูกสะใภ้ ไม่สงบเลย ทำไมไม่ชอบสวดมนต์บ้าง ชอบสงบบ้าง ฝึกใจให้มีอานุภาพอานุภาพของจิตที่ฝึกมาดีแล้วนะผลมันคือ ผลักกิเลสและทุกข์ออกง่ายเลย จะผลักกิเลสและทุกข์ออกง่ายเลย เวลาทุกข์มาเครียดมาตะเพิดเลย กูไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทุกข์เว้ย ทุกข์ตกใจหนีเลย ไม่ใช่โอ้โอบกอดทุกข์อยู่นั่นเนี่ย ชื่นมื่นกับมันเหลือเกิน นั้นหลวงพ่อพุทธทาส ท่านให้ตะเพิดความทุกข์ให้ได้ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็น เออนี่คาถาตวาดความทุกข์ แล้วมีอีกบทหนึ่งเขาเรียกคาถาเสริมสุข อยากได้ไหม แต่ ถ้าจะให้คาถาขึ้นขลังเนี่ยนะ จะต้องออกอาการจริงจังในเวลาว่าคาถา เอาไหมเอา ลองว่าตามแล้วออกอาการด้วยนะ เอาพูดดังๆยิ้มไว้ ไม่ทุกข์ สนุกดี ลูกหลานไม่เอาใจก็ยิ้มไว้ ไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์ สนุกดี ผัวทิ้งก็ยิ้มไว้ ไม่สนุก สนุก ทำไมตอนนี้ว่าไม่ออก กลัวโดนทิ้ง ทิ้งตอนแก่นี่โอกาสแก้ตัวยาก นะ โยม ขอให้ ฝึกจิตให้ดี กิเลสและทุกข์เข้ามานี่ ผลักออกแบบง่ายได้ เหมือนคนมีกำลังงูตะขาบเลื้อยขึ้นแขนเขาจะทำบึ้ง สลัดเลย คนที่มีพลังจิตดีใครจะป้อน จะยกแก้วเหล้าขวดให้ยก สลัดเลย ไม่ใช่งอรับวืบไหม เออ พอจะฝึกเป็นไหมโยม สวดมนต์ก็ดี นั่งสมาธิก็ดี ทำให้จิตเรามีอานุภาพ พร้อมที่จะแข็งแรงผลักดันกิเลสและความทุกข์ พอกิเลสและความทุกข์ออกสุขก็มา สุขมันก็อยู่จ้องอยู่เหมือนกันแต่ถ้ากิเลสกับทุกข์มามันก็ไป แต่ถ้ากิเลสไป ทุกข์ไปมันมา เพราะฉะนั้นฝึกจิตเจริญจิตให้จิตมีอานุภาพ อย่าไปอ่อนแอท้อแท้ทุกข์ฆ่าตัวตาย แต่วันนี้ดีนะโยม การฟังพระอบรมตั้งเก้ารูป มันคงไม่โง่ไปลมฟันกันอีก ไอ้ที่มันลมฟันเพราะมันไม่อบรมธรรม ไม่อบรมจิต